สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการสยามเธียเตอร์ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วคุณนนทรีและคุณเป็นเอกได้จัดโครงการประกวดบทภาพยนตร์ขึ้นมาชื่อว่าโครงการ Thailand Script Project เพื่อเฟ้นหาบทภาพยนตร์ไทยที่ดีโดยไม่ได้มีเงื่อนไขทางการตลาดเป็นตัวตั้งจากนั้นแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งก็ได้ช่วยสนับสนุนให้บทที่ดีเหล่านั้นบางเรื่องถูกสร้างขึ้นเป็นภาพยนตร์วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังจากบทที่เข้ารอบ1ใน 5 เรื่องสุดท้ายโครงการ Thailand Script Project เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนกลุ่มหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเขาแต่น้อยคนนักที่จะรู้จักพวกเขาจริงๆพวกเขาถูกเรียกว่าผีขนุน
เรื่องผีขนุนนะครับพูดถึงกระเทยที่เป็นกระเทยหากินอะไรลักษณะอย่างนี้ บทหนังตัวนี้ก็เคยไปคุยสตูดิโอเขาก็พูดเหมือนกับเป็นบทที่มันแทบจะไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่ามันไม่ตอบสนองเรื่องการตลาดเลยแต่ว่าก็ยังมีความเชื่อว่าถ้าบทหนังที่ดีมันก็ต้องมีคนเห็นคุณค่าบ้างครับบทลักษณะอย่างนี้ถึงมันไม่มีคุณค่าทางการแต่อาจจะมีคุณค่าทางด้านเนื้อหา
เป็นเพราะว่าบางที
คนเราทุกคนเนี่ยที่อยู่ในสังคมย่อมมีความต้องการที่แบบว่าให้คนรู้ค่าของตัวเราครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดมีคนในสังคมที่มันด้อยค่าที่สุดนะฮะมาอยู่ด้วยกัน
พี่ก็เป็นผู้ชาย บางทีพี่ก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม
น้ำ
มาหาความยอมรับของกันและกัน
เอาเป็นว่า
มีเรื่องราวอีกมากมายที่คนทำหนังอยากสร้างเป็นหนัง แม้เรื่องราวเหล่านั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จทางรายได้ในตลาดบ้านเราแต่ก็อาจไปสร้างชื่อเสียงในเวทีนานาชาติซึ่งก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจอย่างแน่นอนและที่สำคัญยังได้สร้างคนรุ่นใหม่ที่มีฝีมือในการทำภาพยนตร์ขึ้นมาการพัฒนาวงการภาพยนตร์ไทยในระยะยาวสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการสนับสนุนให้คนทำหนังอิสระรุ่นใหม่เหล่านี้ได้สร้างงานที่แตกต่างอย่างมีคุณภาพซึ่งสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยได้บุกเบิกขึ้นมาแล้วและผมหวังว่าการสนับสนุนเหล่านี้จะยังมีต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ